สาระน่ารู้ทางการเงิน โครงการเครือข่ายการเงินไทย สานสายใยสู่ใจประชาชน โดยธปท.อาสา V10 จังหวัดเชียงใหม่ ธนบัตรชำรุดมีค่าอย่าทิ้ง ธนบัตรเมื่อถูกใช้เปลี่ยนมือหลายครั้งหลายหน ย่อมมีสภาพเปลี่ยนไปจากเดิม เช่น ฉีกขาด เปรอะเปื้อน ไฟไหม้ หรือถูกสัตว์กัดแทะ ซึ่งถือว่าเป็นธนบัตรชำรุด ไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย แต่สามารถแลกค่าคืนได้ตามเงื่อนไขดังนี้ หนึ่ง ธนบัตรครึ่งฉบับ คือธนบัตรฉีกขาดตรงกลางตามแนวยืน สามารถแลกคืนได้ครึ่งราคา สอง ธนบัตรต่อท่อนผิด คือธนบัตรที่มีส่วนของฉบับอื่นมาต่อเป็นฉบับเดียวกัน ไม่เกินสองท่อน เป็นแบบและชนิดราคาเดียวกัน สามารถแลกคืนได้เต็มราคา สาม ธนบัตรขาดวิ่น คือธนบัตรที่เนื้อส่วนใดส่วนหนึ่งขาดหายไป เช่น ถูกฉีกขาด ถูกไฟไหม้ หรือสัตว์กัดแทะ หากมีเนื้อธนบัตรเหลือเกินครึ่งฉบับ สามารถแลกเปลี่ยนได้เต็มราคา สี่ ธนบัตรลบเลือน คือธนบัตรที่ไม่สามารถอ่านตัวเลขหรือข้อความได้ชัดเจน หากพิสูจน์ว่าเป็นธนบัตรรัฐบาล สามารถแลกคืนได้เต็มราคา กรณีธนบัตรชำรุดที่ถูกไฟไหม้เกรียม ถูกสัตว์หรือแมลงกัดแทะ หรือเปื่อยติดกันเป็นปึกเป็นจำนวนมาก ผู้ขอแลกต้องเขียนคำร้องตามแบบที่กำหนด ที่สำคัญไม่ควรแกะ แซะ ปะธนบัตรก่อนนำมาแลก เพราะจะทำให้ธนบัตรเสียหายมากกว่าเดิม โดยสามารถนำมาแลกได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ ทุกวันทำการ ธนาคารพาณิชย์ และธนาคารของรัฐทุกแห่ง ทุกวันพุธ ยกเว้นสาขาย่อย และสาขาในห้างสรรพสินค้า ธนบัตรชำรุดมีค่าอย่าทิ้ง